สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมา มาชมอีกเว็บหนึ่งครับที่ที่แอด เพิ่งเพิ่งจะ ไปลองขุดดูนะครับเพิ่งจะลองขุดดูนะครับเป็นสไตล์เดียวกับพวกกลุ่ม V Faucet เหมือนกันเลยครับกลุ่ม V Faucet กลุ่ม เอ็ม ซี เอ็ม อะไรพวกนี้ฮะลักษณะเดียวกันเลยฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แต่โลโก้ตรงนี้แทนที่จะเป็นโลโก้คนงานเหมือง ตอนนี้เปลี่ยนโลโก้ใหม่ แต่ทุกอย่างยังเป็นสไตล์เดิมเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ฮะ แต่ก็จะมีหน้าตาเพิ่มมานิดๆหน่อยๆที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปอันนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นในหน้า dashboard เนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องของ อ่า Account เรา My Account แล้วนะครับก็จะมีรายได้บอกว่ารายได้ของเราเท่าไหร่แล้วก็มีผู้อ้างอิงเท่าไหร่เรายังไม่ได้เชิญใครนะครับ เรายังไม่ได้เชิญใครก็ยังไม่มีผู้อ้างอิงแล้วก็เพิ่งจะ มาลองเคลมดูได้นิดหน่อยนะครับลองเคลมดูได้นิดหน่อยนี่นะครับ แล้วก็มีอันนี้มีโบนัสประจำวันให้นะฮะและมีเมนูการถอนการฝากอยู่ในหน้า dashboard ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปดู เมนูโบนัสประจำวันก่อนดีกว่าครับแตะเข้าไปเลย นี่ฮะ โบนัสประจำวันมีอะไรเอ่ย เอ่อ อะไรเอ่ย อ๋อถ้าเราเคลมอ่ะ โฆษณาขึ้นถอยหลังกลับครับ โฆษณามาก็ปิดไปนะครับทำการเคลมถ้าเคลมยี่สิบห้าครั้ง จะมีโบนัสให้ นะจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองขออภัยนะครับบ้านใกล้ถนน <laughs> มอไซค์แว้นเป็นระยะ นี่นะฮะ ถ้าถ้าเคลมห้าสิบครั้ง โบนัสก็จะเป็น จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับนี่ฮะก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้มีตรงนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมมาจากกลุ่ม V Faucet ดั้งเดิมนะครับ เนี่ยถ้าเคลมได้กี่ครั้งก็มีดูมีโฆษณาด้วยครับดูโฆษณา Pay to click ห้าครั้งได้เพิ่มมาอีกเนี่ย จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองถ้าดูสิบครั้งเพิ่มมาอีกยี่สิบครั้งเพิ่มมาอีกนี่ครับ แล้วก็มี short link อ่ามี short link ด้วยนะครับ ใครไปทำ short link สิบครั้งอ่าบวกมา จุดศูนย์ศูนย์สอง ยี่สิบครั้งบวกมาจุดศูนย์สามนี่นะครับ เนี่ยใครไปเล่นลอตเตอรี่ เล่นลอตเตอรี่ก็มีให้อีกจุดศูนย์สองแต่ลอตเตอรี่นี่แอดว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ฮะถ้าเราต้องใช้อะไร เงินของเราเราไปซื้ออย่างเงี้ยก็อย่าไปทำเลยครับแต่ถ้าเกิดเอาเอา เอารายได้ที่เราเคลมได้นะเอาเอาไปลองเล่นดูก็ก็ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะครับถือว่า เราก็เอาเนื้อของเขาเรียกอะไรนะ เอาเอาเงินอัดยายซื้อขนมยายอะไรแบบโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะครับก็เอาเงินที่เราเคลมได้จากเว็บเขาแหละไปซื้อก็ทางนั้นก็แล้วแต่นะครับลองดูนะครับแต่ระวังนะฮะเงินมันอาจจะหายหมดก็ได้ ไอเสี่ยงโชคพวกนี้มันมักจะ โชคมันจะไม่ค่อยมีมา อ่ะก็แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าแอดเองก็ไม่เอาละเอาประเภทใช้ความมานะพยายามอดทนเคลมทีละเล็กทีละน้อยสะสมเล็กสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับ เมนูสามแถบครับ เมนูยอดนิยมในเว็บตระกูลนี้เลยแตะเข้าไปเลยเห็นไหมครับ เมนูด้านซ้ายมันจะในสไตล์เดิมเลยสไตล์เดียวกันกับพวก กลุ่มที่เป็นโลโก้คนงานเหมืองนะกลุ่ม V Faucet เนี่ย แบบเดียวกันเลยครับจะมีแผงควบคุมเงินฝากมีถอน เนี่ยมีกระดานผู้นำกระดานผู้นำคือ leaderboard นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษนะ แล้วก็มีความสำเร็จมีลูกเต๋าเนี่ย แอดไม่ค่อยสนใจพวกนี้แอดจะใช้แค่ตรงนี้เอง แอดจะใช้แค่ ก๊อกน้ำถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยเว็บ เอ็ม ซี เอ็ม มันจะมีก๊อกน้ำอัตโนมัติ เฮ้ยไม่ใช่โทษทีครับก๊อกน้ำแบบใช้มือคือ manual faucet แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็น mass faucet นะ bar faucet นะฮะ นั่นนะครับใช้แค่สองเมนูนะอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ อาจจะไป pay to click บ้างอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยนิดๆหน่อยๆ ส่วนใหญ่แอดเนี่ยจะชอบจะเน้นความเร็วครับเน้นความเร็ว มาแตะเคลมแตะเคลมแตะเคลมแล้วก็ผ่านไปเว็บอื่นนะไปโหลดอีกเว็บหนึ่งมาก็แตะเคลมแตะเคลมพอ ถึงล็อกเวลาที่เขาให้รอเราก็ไปไปอีกเว็บหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แอดจะใช้จะใช้เน้นใช้ความเร็วตรงนี้จะไม่มา จะไม่มาวุ่นวายกับเว็บใดเว็บหนึ่งนานๆก็จะเอาที่ง่ายๆที่สุดของเว็บนั้นมาใช้แค่นั้นพอ เพราะว่าแอดแอดเวลาน้อยครับเวลาน้อย นะฮะ ส่วนก๊อกน้ำอัตโนมัตินี่ก็ต้องไปทำ ไปทำลิงก์สั้นนะครับไปทำตัวนี้นี่นะครับ ก๊อกน้ำอัตโนมัตินี่มันจะต้องสัมพันธ์กับ short link นี่นะครับสัมพันธ์กันนะครับถ้าทำลิงก์สั้นจึงจะได้ พลังสายฟ้ามาเพื่อใช้ในการเคลมก๊อกน้ำอัตโนมัตินะฮะ ถ้าใครไม่ทำลิงก์สั้นก็หมดสิทธิ์อย่างแอดเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ทำลิงก์สั้นก็หมดสิทธิ์เลยฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่แค่ faucet แบบใช้มืออ่าลองดูนะครับ faucet แบบใช้มือแตะเข้าไปเลยว่าเขาจะให้วิธีการเคลมเหรียญยังไงนะครับ พอเข้าหน้าการเคลมอันนี้ อ่า ขึ้นมาโฆษณาแตะทิ้งไม่ไปดื้อ นั่นแหละครับเราเมื่อเราเข้ามาอยู่ที่หน้า ไอเมนูไอโฆษณาเล็กที่ต้องแกะกดทิ้งนะครับมันบังนะมาที่หน้า manual faucet นะครับหรือ faucet ด้วยมือนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะแจ้งว่าพร้อมเวลาใช้หนึ่งรอบต้องใช้ห้านาทีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้รอบแต่ละรอบที่เราเคลมเราจะได้จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับโบนัสยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ โบนัสยังเป็นศูนย์อยู่แล้วก็ในแต่ละวันจะเคลมได้หนึ่งร้อยรอบนะครับ หนึ่งร้อยรอบ โอเคครับวิธีการเคลมก็แบบเดียวกันเลยครับสไตล์เดียวกันเลยง่ายมากนะครับ นะฮะง่ายมากแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเรียงตรงนี้จากซ้ายไปขวานะครับ ศูนย์ศูนย์สองแตะเลย แล้วก็อะไรนะอันห้าศูนย์ศูนย์นะจะจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยแต่มันขึ้นด้วยตัวเลขและตามด้วยศูนย์นะครับขึ้นด้วยตัวเลขและตามด้วยศูนย์ก็เอานี้ห้าศูนย์ศูนย์แล้วอีกอันหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เดี๋ยวมันต้องอยู่ข้างล่างเมื่อมันอยู่ข้างล่างเราแตะตัวนี้ผ่านไปเลย แตะตัวนี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไม่ต้องไถ่จอขึ้นมาอีก อ่าแตะเลยเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราเลื่อนไถ่จอขึ้นไปนี่อยู่ข้างล่างเลยสองศูนย์ศูนย์ แตะสองศูนย์ศูนย์แล้วก็รับรางวัลเลยเนี่ย ได้แล้วครับ ปั๊บกูจ็อบมาแล้วนี่นะฮะ นี่ครับครับ สไตล์เดียวกันเลยกับกลุ่ม เว็บที่ใช้โลโก้คนงานเหมืองนะครับอันเดียวกันเลยแบบเดียวกัน ก็เราไม่ว่ากันนะครับอาจจะเป็นบริษัทเดียวกันหรืออาจจะเป็น อยู่ในเครือข่ายเดียวกันใช้บล็อกของเว็บแบบเดียวกันมาเพียงแต่มาเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นิดๆหน่อยๆนะครับอัปเดตนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถสร้างเว็บใหม่ขึ้นมาได้อีกเว็บหนึ่ง นะครับเพื่อ ดึง user ให้เข้ามาใช้นะฮะเขาก็จะมีรายได้จากโฆษณา โอเคครับเราต้องรอนะครับ รอให้ได้ห้านาที นะฮะรอให้ได้ห้านาที ถ้าเราสงสัยเราก็ใช้วิธี refresh หน้าจอ อ่าไม่งั้นก็กลับไปดู dashboard ก่อนครับกลับไปดู dashboard กลับไปดู dashboard ก่อน แล้วก็ใน dashboard ใช่ไหมครับมีถอนมีฝากไปดูการถอนเออรับรางวัลประจำวันก่อนนี่ อ๋อรางวัลประจำวันเมื่อกี้ไปดูกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันมันจะบอกว่าเราเคลมได้กี่ครั้งได้กี่โบนัสเท่าไหร่เอา นะครับ อันนั้นคือโบนัสประจำวันเข้าไปดูกันแล้วดูการถอนครับ ดูที่การถอน การถอนนะครับมันจะมี bitecoin พอเข้า FaucetPay นะครับ dash FaucetPay dogecoin FaucetPay แล้วก็มา litecoin อันนี้อันนี้สนับสนุนเว็บนี้สนับสนุน FaucetPay ทั้งหมดนะครับมีแค่ สี่ห้า เหรียญนะครับ สี่ห้า เหรียญสนับสนุน FaucetPay ขั้นต่ำเท่าไหร่เอ่ย ขั้นต่ำก็คือจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู เอส นะครับถอนได้ในขณะนี้เรามี จุดศูนย์ศูนย์สองถอนได้แล้วนะครับถอนได้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ รอบที่แล้วเราถอนเป็นอะไรไปเนี่ยเอ๊ะ เอ็ม ดี คิว เนี่ยเราถอนเป็น เป็น litecoin ป่ะเนี่ย น่าจะใช่ น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ถอนเป็น litecoin อยู่นะฮะ ถอนเป็น litecoin อยู่เราจะได้เท่าไหร่เอ่ย ได้พันสองนะครับยอดของเรามีจุด จุดศูนย์ศูนย์สองนี่นะครับจุดศูนย์ศูนย์สองสองเนี่ยถอนเป็น litecoin จะได้ พันสองร้อยหกสิบแปด litecoin นะครับ ลองถอนดู ลองเลยนะครับลองเลยนะครับ ถอนเลย error อะไรเอ่ย อ่าเงินหมดครับ เงินหมดกรณีนี้เราก็จะต้องรอนิดหน่อยนะครับจะต้องรอนิดหน่อยรอจนกว่า หรืออาจจะรอสักวันหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ของเว็บเขามาเติมเงินนะครับให้มาเติมเงินอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะการถอนก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าถ้าถ้าหลายๆวันสักอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่มีเงินมาเติมก็แสดงว่า ปิดได้เลยนะครับแสดงว่าปิดได้เลยเว็บนี้ ก็เป็นอันว่าประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับเว็บนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้า อีกสัก หนึ่งสัปดาห์จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับถ้ามันยังถอนไม่ได้อีกก็คง ต้องถอดทิ้งกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเพื่อนๆถ้าจะติดตั้ง เว็บเว็บนี้ไปทดลองเคลมดูก็ ก็รอรอดูก่อนก็ได้นะครับรอดูก่อนก็ได้รอให้ให้แอด เช็คก่อนว่ามันมีมันปล่อยเงินเข้ามาให้ถอนได้แล้วก็ค่อยค่อยสมัครเข้ามาก็ได้นะครับแต่หรือใครจะหรือจะลองตอนนี้เลยก็โอเคนะฮะไม่เป็นไรนะฮะลองไว้ถ้ามันมันยังถอนไม่ได้แล้วก็ ปิดไว้ก่อนยังไม่ต้องเล่นไปเล่นเล่นเว็บอื่นไปก่อน นะพอสักอาทิตย์หนึ่งมาเช็คใหม่ถ้ามันยังเล่นยังเล่นไม่ได้อีกก็ทิ้งเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบบว่าเหมือนมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับว่าลักษณะของเว็บจำพวกนี้นะฮะเว็บประเภทนี้มันก็จะมีประมาณนี้ จะมีเว็บเก่าๆก็ไอที่ปิดตัวไปนะครับ ก็ไปทำเว็บใหม่มา ฮะ ทำเว็บใหม่มาก็มาวนเวียนให้เราเข้าไปสมัคร สมัครสักระยะหนึ่งพอเขาไปไม่ไหวเขาก็ปิดเว็บหนีเราแล้วเขาก็ไปเปิดเว็บใหม่ ก็คือบุคคลกลุ่มเดิมๆนะกลุ่มเดิมๆแต่สร้างเว็บหน้าตาใหม่มา เปิดมาในชื่อใหม่เปลี่ยนไปเรื่อย นะฮะก็เราก็ต้องต้องใช้วิจารณญาณครับแล้วก็ทดลองดูเมื่อไหร่พอเริ่มมีปัญหาปั๊บเราก็ เพ่นครับ เดี๋ยวมันมันเราก็ไม่มีปัญหา นะเขาทิ้งเราเราก็โอเคเราก็ทิ้งเขาเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีนี้นะครับมันทุกคนก็ต้องระมัดระวังแต่ว่าเราอาศัยสายฟรีเนี่ยเราก็ไม่ ไม่ไม่ต้องไป อ่า worry อะไรสักเท่าไหร่ นะเพราะสายฟรีเราไม่ได้ใส่เติม ยังไงเราก็ไม่ได้ขาดทุนเป็นตัวเงินแต่เราจะขาดทุนแค่ ช่วงเวลาใช่ไหมครับ ขาดทุนแค่เวลาแต่ว่าเมื่อเราจะลดปัญหา กระจายความเสี่ยงด้านเวลาคือเราก็ต้องมีหลายเว็บ ต้องมีหลายเว็บนะครับเคลมทีหลายเว็บนะครับ เคลมทีหลายเว็บอย่างของของอย่างของแอดเนี่ยเคลมทีหลายเว็บครับเนี่ย M เอ็ม ซี เอ็ม ก็เคลมอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวนั้นมันก็มาเคลม เอ็ม ซี เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม แล้วก็มาเคลมฟรี Binance นะฮะ นะฮะไปหลายหลายเว็บครับนี่ครับ นะฮะเพราะนั้นก็ คงประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นะฮะประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ cryptocurrency นะครับ ก็ ด้วยมีวิจารณญาณนะครับอย่างมีวิจารณญาณเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่า เว็บที่เขามาให้เราทำเนี่ย ตอนนี้เขาจะทิ้งเราไปเมื่อไหร่นะครับเขาจะบินหนีเราไปเมื่อไหร่ไม่จำเป็นก็อย่าไป อย่าไปลงทุนมันนะครับ เก็บค่อยๆเก็บสะสมไปไม่โลภและแบบไม่โลภนะครับ ก็อาศัยแค่ลงทุนด้านเวลาเวลาเราก็มีเล็กๆน้อยๆรอบละสิบนาทีสิบห้านาที ถ้ามีเวลานานนานหน่อยสักครึ่งชั่วโมงก็โอเคนะครับ ก็ขอทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ